สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมหนุ่มคงชัดนะครับ แล้วก็ท่าน
ศักดาสัจมิตรครับ
ครับพบกับเราสองคนในรายการ
รายการคนไทยหัวใจเดียวกันครับ
ครับผมครับวันนี้ เราได้เชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ มาไกลมากนะฮะจากเป็นภาคเหนือป่ะฮะ
จังหวัดพิจิตรครับพิจิตรตอนล่างครับผม
จังหวัดพิจิตรในภาคเหนือใช่ไหมครับ ครับ
เป็นตอน
ทั้งหมด3ท่านนะครับ มาจากทางภาคเหนือเลยจังหวัดพิจิตรตอนล่างนะครับ ท่านแรกก็คือ ท่านหลวงพ่อสดธรรม วชิโรครับผมครับนมัสการครับ
เจริญพร
ครับผมท่านที่สองครับดร.ชุมพลสุวิเชียร เป็นผอ.โรงเรียน หนองสโหนพิทยาคมอำเภอ
สามงามครับ
สามงามครับจังหวัดพิจิตรครับผมสวัสดีครับท่านผอ.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคือ ท่าน ทรงธรรมนะครับ ชัยศิริน
สิรินวการ
นวการนะครับท่านเป็นผู้ประสานงานชมรมไทยสันติสุข แล้วก็เป็นอดีตผอ.โรงเรียน
ลง
ที่วัดหนองสโหนด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับท่านครับครับผม
สวัสดีครับ
ครับพอดีที่เราเชิญทั้ง3ท่านมาก็ด้วยเหตุจากที่ว่าก่อนหน้านี้ท่านได้พูดถึงว่าเรามีการรับ เงินบริจาคเพื่อจะไปสร้างอาคารเรียน
ครับ
ที่จังหวัดพิจิตร
ครับ
คราวนี้ความเป็นมายังไงในอาคารนี้ในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวให้ใครได้เล่าเรื่องนี้ดีครับเริ่มต้น
ครับ ก็ท่านรองทรงธรรมก็ได้ครับ
ครับท่านรองทรงธรรมก็คือเป็นผู้ประสานงานกับทางชมรมไทยสันติสุขด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือเป็นอาคารเรียน2ชั้นใช่ไหมครับ
ครับเป็นอาคารเรียนสองชั้นฮะ
ครับ
ก็
ตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม
อ๋อครับผมครับ
ก็ตอนที่ผมไป ดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม
ครับ
เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่กับท่านดร.ชุมพลสุวิเชียรในขณะนั้น
ครับ ครับ
ก็ท่านผอ.ได้ปรารภว่า ท่านรองโรงเรียนของเราเนี่ยมีเด็กนักเรียนจำนวนมาก
ครับ
แต่ว่าอาคารเรียนไม่เพียงพอ
ครับ
จะทำยังไงดีที่จะได้ให้เด็กๆที่อยู่ในชนบทมีที่เรียน ที่ เพียงพอกับเด็กนักเรียนนะครับซึ่ง
ครับตอนนั้นเด็กประมาณเท่าไหร่อะฮะ
ตอนนั้น
ครับ
ผมไปใหม่ๆนี่ท่านผอ.
ครับ
ประมาณ
จะ
650ได้
650นะครับ
อ๋อครับ
ครับ 650คนครับ
ก็จะมีสาเหตุมาอยู่ว่าทำไมเด็กตรงนั้นเยอะขึ้นท่านผอ.
ครับ
จะได้เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผม ตอนแรกที่ไปหนองสโหนนะครับเมื่อปี 2559 นักเรียนจะลดลงทุกปีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราก็มีความคิดนะครับว่าทำอย่างไรจะให้เด็กตรงนั้นนะครับ
ครับ
มันไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองในการเดินทางไปเรียน ซึ่งมันอยู่ไกลจากพิจิตรประมาณเกือบ 60 โล
อ๋ออำเภอหนองสโหนนี่ห่างจากตัวเมืองพิจิตร
ใช่ครับ ไปอยู่อำเภอสามงามครับแต่เป็นตำบลหนองสโหนใช่ครับ
อำเภอ ตำบลหนองสโหน
อยู่ห่างประมาณเกือบ 60 โลนะครับ
ห่างจากตัวเมือง 60 อืมครับผม
คราวนี้ปัญหาต่อมาก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ
ในการไปนะครับ
ครับ
เราก็เลยมีความคิดกันที่จะเปิดการเรียนหลักสูตรที่เรียกว่าทวิศึกษา
ครับ
ทวิศึกษาเนี่ยก็คือเด็กนักเรียนจบม.6 แล้วเนี่ยเขาจะได้วุฒิ2วุฒิ
ครับ แสดงว่าโรงเรียนนี้มีตั้งแต่ประถมจนถึงม.6 ใช่ไหม
ก็คือครับ ไม่ครับมีตั้งแต่ม.1 ครับม.1 ถึงม.6 ครับ
อ๋อม .1 อ๋อครับเป็นโรงเรียนมัธยม
ใช่ครับมัธยมครับก็จบม.6
ครับผมครับ
แล้วเขาจะได้วุฒิสายสามัญคือวุฒิม.6
ครับ
กับวุฒิปวชด้วย
อ๋อครับ
ใช่ครับซึ่งมันสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนตรงนั้น
ครับ
ก็เลยทำให้ ผู้ปกครองนะครับ
ครับ
หลั่งไหลกันนำลูกหลานนะครับมาเรียนที่นี่เลยทำให้นักเรียนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา ถึงเกือบ200กว่าคน
อ๋อเดิมทีจากวุฒิแค่ม.6
ใช่
เป็นได้ทั้งวุฒิม.6 ด้วยทั้งปวชด้วยอ๋อครับ
ใช่ครับใช่ครับเขาจบแล้วเขาจะได้2วุฒิเลย
อ๋อครับ
นะครับซึ่งมัน
ก็เพิ่งเคยได้ยิน
ครับที่จริงเขาก็มีจัดกันหลายที่นะครับแต่ของเรานี่เราทำกันค่อนข้างจะเข้มแข็ง
<laughs> ดีเหมือนกัน อ่าครับผมครับ ครับครับผม
ก็เลย ได้รับการตอบรับ
ครับ
พอนักเรียนเพิ่มขึ้นปัญหาที่ตามมาคือเรื่องอาคารเรียน นะครับเลยทำให้อาคารเรียนขาดแคลนอย่างที่ท่านรองได้แจ้งให้ทราบนี่แหละครับ
อืมครับ อ๋อครับผมครับ แล้วไปคือประสานงานกันยังไงฮะในตอนนั้นแบบไหนยังไงเอ่ย
ก็คือผมเนี่ย
มีโอกาสได้คุยกับทาง
เป็นผู้ประสานงานให้กับคุณศักดามานานแล้ว
อ๋อครับ
ตั้งแต่ปี 555 เป็นต้นมา
ครับ
นะครับซึ่ง คณะของคุณศักดาเนี่ยก็มีหลายชมรม
ครับ
ในการที่จะช่วยเหลือโรงเรียนที่มีความขาดแคลน โดยเฉพาะต่างจังหวัดนะครับพอผมอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
ท่านผอ.ได้ปรารภเรื่องนี้มา
ครับ
ผมก็เลยได้ ขอความเมตตาจากคุณศักดา
ครับ
ว่าช่วยดูโรงเรียนนี้หน่อย
ครับ
ข้อมูลผมก็เป็นคนนำเสนอข้อมูลให้
ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนั้นนะครับที่โรงเรียนหนองสโนพิทยาคม
ครับ
เป็นพื้นที่ ครั้งหนึ่ง ในหลวงรัชกาลที่ 9เคยเสด็จ
ครับ ครับ
เยี่ยมพระสงฆ์นิกร
ครับ
ที่ประสบวาตภัย เมื่อ 2513 นะครับ
อืมครับ
ก็พี่น้องประชาชนที่ประสบวาตภัยคราวนั้น ก็
วาตภัยนี่พายุใช่ไหม
พายุครับพายุ
ครับอืมครับ
ก็มีทั้งฟ้าผ่าวัวควายล้มตายบ้านเรือนเสียหาย
ครับ
นะครับพระองค์ก็เสด็จไปที่นั่นพร้อมกับพระราชทานกระบือ2ตัว
ครับ
ให้กับชาวบ้านที่ประสบวาตภัย
ครับ
แล้วก็ ให้ สิ่งของพระราชทานปลอบขวัญกำลังใจชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านก็ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันมาแล้วก็ตั้งแต่พระองค์หลังจากนั้นมาสถานที่ที่พระองค์เคยเสด็จชาวบ้านก็จะไปทำบุญกันทุกปีทุกปีในเดือนพฤษภาคม
อืมครับ ครับ
นะครับก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณว่าครั้งหนึ่งล้นเกล้า
ครับ
รัชกาลที่9เคยเสด็จมา
อยู่ในตำบล
อยู่ที่หมู่บ้านหนองสโหนนั่นเลย
อ๋ออยู่ในหมู่บ้านนั้นเลยใช่ไหมครับอืม
ครับ ครับโรงเรียนก็ตั้งอยู่ในชุมชนนั้น
ครับ
ผมก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้คุณศักดาฟัง
ครับ
คุณศักดาก็เกิด เป็นแรงบันดาลใจว่า
ครับ
เราก็คงจะต้องช่วย ต่อสืบสานพระราช ปณิธานของพระองค์
ครับ
ที่อยากจะให้ราษฎร อยู่เย็นเป็นสุขและก็ลูกหลานราษฎรก็มีจำนวนมากขึ้น
ครับ ครับ
ก็ได้นำเสนอโครงการนี้
ครับ
โดยที่ว่า ขอความเมตตาจากหลวงพ่อ
ครับ
ซึ่งเป็น พระภิกษุที่ มีเมตตาสูงในจังหวัดพิจิตร
ครับ
หลวงพ่อก็มี งานที่ช่วยเหลือสังคมเยอะในจังหวัดพิจิตรโดยเฉพาะผู้ยากไร้เด็กด้อยโอกาสโรงเรียนที่ขาดแคลนต่างๆหลวงพ่อก็ดูแลมาโดยตลอด
ครับ
ก็เลยปรึกษากับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับช่วยทำโครงการ สร้างอาคารเรียนให้โรงเรียนหนองสโหนอีกสักหลัง
ครับ
ก็ได้นำเสนอให้คุณศักดา
ครับ
คุณศักดาก็ได้ หาช่องทางในการที่สร้างอาคารตรงนี้ขึ้นมาครับ
ครับ โดยในเบื้องต้นเนี่ยเราจะสร้างอาคารเรียนก็คือมาขอความเมตตาจากหลวงพ่อหมายความว่ายังไงฮะคือให้หลวงพ่อช่วย เกณฑ์คนมา <laughs> เกณฑ์พระมาช่วยสร้างอาคาร
ให้หลวงพ่อช่วยเป็นผู้อุปถัมภ์ในการที่จะบอกบุญเป็นสะพานบุญไปทางญาติโยมต่างๆแล้วก็
อ่า อ๋อครับ
ขอความเมตตาจากคุณศักดา
ครับ
นะครับในการที่จะสร้างอาคารหลังนี้ทำอย่างไรที่จะได้ เป็นสะพานบุญที่ยิ่งใหญ่ให้กับชุมชน
ก็คือเรามีกุศโลบายว่าให้หลวงพ่อจัดเป็นเขาเรียกเป็นกิจกรรมทอดพระป่าทอดกฐินอะไรลักษณะอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ เป็นผ้าป่า
ขอเจริญพร
ครับ ครับ
คือเมื่อท่าน
ครับ
ทรงธรรม
ครับ
ท่านได้ประสานงานกับ ท่านศักดา
ครับ
ในฐานะอาตมาเนี่ยเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณ
อ๋อครับ
8-9 ปี
ครับครับ
นะก็ร่วมตั้งแต่ท่านผอ.เก่าผอ.แปลกเพ็งยอดแล้วก็ต่อด้วยท่านดร.
ครับ ครับ
ชุมพลสุวิเชียรเนี่ย
ครับ
ก็ได้ดูแลการพัฒนาโรงเรียน มาร่วมกันโดยตลอด
อ๋อครับ
โดยอาศัยชุมชน
ครับ
นะแล้วก็ผู้ที่มีความ เมตตาที่จะช่วยเหลือสังคม
ครับ
ซึ่งอาตมานี่ก็ได้ทำงาน แบบนี้มา30 กว่าปีเพื่อถวายเป็นพระกุศลแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร์มาโดยตลอด
ครับ
เรียกว่า
อืมครับ
เดินตามรอยพ่อพอดีมาเจอกับคุณศักดาซึ่งอยู่ในทางเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็เลยมีแรงบันดาลใจที่ควรจะทำเพื่อแผ่นดิน
ครับ
สิ่งไหนที่ทำเพื่อประโยชน์ให้กับสังคมแผ่นดินพ่อ
ครับ
เราก็ จะทำงานร่วมกัน
ครับ
ก็ ทราบจากท่านรองว่าท่านศักดาเป็นคนแบบนั้น
ครับ
อาตมาก็เลยอย่างนี้ถือว่าเราอยู่ในทางเดียวกันแล้ว
ครับ
ทำเพื่อแผ่นดิน
ฟังแล้วขนลุก
นะ
<laughs> ครับ
อันนี้อาตมาก็เลย
เหมือนทุกอย่างมาจับวางไว้อ่าครับ
ครับ
พออาตมา
เรียกว่าธรรมะจัดสรรนะ
ครับครับ
พอดีพอท่านพบท่านศักดาครั้งแรกก็
ครับ
ท่านมีความปรารถนามีความ กระทำอย่างนี้ต้องการแบบนี้เพื่อแผ่นดินเพื่อทดแทนแผ่นดินพระองค์
ครับ ครับ ครับ
และแผ่นดินเกิดของพวกเราชาวไทยด้วย
ครับ ครับ
อาตมาก็เลยเอาอย่างนั้น อาตมาก็จะ ร่วมเกี่ยวกับคณะสงฆ์จังหวัดพิจิตร โดยเฉพาะก็ได้ไปปรึกษาหลวงพ่อจากคณะจังหวัดพิจิตรรองจังหวัดพิจิตร
อืม ครับ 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 ครับ
คณะเจ้าคณะอำเภอตำบล
โอ้อย่างนี้ถึงครับ
นะหลายๆวัดหลายๆวัดหลายๆอารามด้วยกัน
ครับเรียกว่าระดับจังหวัดเลยอ๋อครับ
นะ จังหวัดก็ไปขอความเมตตา
ครับ
จากพระเถรานุเถระ
ครับ
จากคณะพระสังฆาธิการระดับวัด
ครับ
หลายๆวัดก็ให้ความเมตตาโดยการนำ
ครับ
รายชื่อของแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ย
ครับ
มาพิมพ์
ครับ
นะเพื่อให้ท่านรวมพลัง
ครับ
นะเพื่อจะได้สร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 64 พรรษา
อ๋อครับผมครับ
ของพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
ก็ได้รับความเมตตาทุกวัดทุกองค์ว่าเดี๋ยวพวกเรามาร่วมกัน
ครับ ครับ
ก็ได้รับความเมตตาจากพระเถระ
ครับ
นะหลายๆรูปหลายๆองค์หลายๆท่าน
ครับ
หลายๆวัดเนี่ยก็ร่วมเอาซอง
ครับ
พระป่าที่เราได้จัดกันเนี่ย
ครับ
ไปแจกให้ประชาชนสาธุชน
ครับ
นะโดยไม่ต้องไปรบกวนงบประมาณของรัฐ
ครับ
นะโดยประชาชนโดยกระทำกันเองนะโดยประชาชนเพื่อประชาชนและเพื่อเยาวชน
ครับ ครับ
ของชาติ
ครับ
นะก็เลย ก็เอาซองเนี่ยไปถวาย
ครับ
กับพระเถรานุเถระจากนักพระธิการระดับวัดระดับจังหวัดอำเภอตำบล
ครับ
ก็ท่านก็ร่วมบริจาคมาก็ทอดพระป่าดังที่ทราบ
อื
เป็นกองพระป่ามหากุศลร่วมกันแต่จริงๆแล้ว
ม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะท่านรองเนี่ยประสานงานกับท่านศักดา
ครับ ครับ
นะเหตุการณ์นี้จึงมีขึ้นมา
ครับ ครับ
นะเป็นต้นกำเนิดเกิดเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ถ้าเกิดทั้งท่านรองไม่คุ้นเคยหรือไม่ประสานงานกับ
ครับ
ท่านศักดา
ครับ
อาตมะกับท่านด็อกเตอร์เนี่ยคงไม่ทราบท่านผอ.เนี่ยเพราะเราอยู่โรงเรียนมาด้วยกันแต่เราก็ไม่เคยทราบว่าเป็นมาตลอด
ครับ ครับ ก็เป็นเรื่องบังเอิญอีกว่า ท่านรอง เป็นรองผออยู่ที่โรงเรียนนั้นพอดีแล้ว
ครับ
เพิ่งย้ายเข้ามา
เพิ่งย้ายเข้ามาพอดีแล้วก่อนหน้านั้นรู้จักกับท่านศักดาอยู่ก่อนแล้วอยู่ชมรมมาก่อนแล้ว
เพิ่งย้ายเข้าไป ครับก็ ครับผม
อืมมันก็ส่งท่านไป <laughs> อืมพอเข้าใจความเป็นมาแล้ว
ครับ
ก็คือว่า
ครับ
มีเบื้องต้นเนี่ยคือท่านรองรู้อยู่ในชมรมตรงนี้มาก่อน
ครับ
แล้วก็พอเข้าไป อยู่ในพื้นที่นี้อยู่ในโรงเรียนนี้
ครับ
ก็ทราบว่ามีเรื่องราวประวัติต่างๆกับทางท่านในหลวงรัชกาลที่9
ครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เลย จัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
โดยที่ ท่าน หลวงพ่อท่านเรียกว่าเป็นเจ้าอาวาสประหารหรือว่าไงฮะเรียกหลวงพ่อ
เจ้าวาดนะ
<laughs> ครับ
เจ้าวาดประธานสงฆ์ในการดำเนินการก่อสร้าง
อ่าครับ
มันมีปกติมันจะมีประธานฝ่ายฆราวาสและประธานสงฆ์
ครับ
ในการดำเนินการการจัดพระป่ามหากุศลเนี่ย
ก็คืออยู่ที่วัดในตำบลนั้นเลยใช่ไหมฮะในหมู่
ไม่ใช่อยู่ตำบลดงเสือเหลืองอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตร
ครับ อ๋อครับผมครับแต่ว่าเป็นคณะกรรมการ
นะแต่ สถานศึกษา
ศึกษาอ๋อครับผมครับ
ร่วม ฝ่ายศาสนา
ครับอ๋อครับ
คือคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยต้องมีตัวแทนศาสนาศิษย์เก่านะ
ครับ ครับ
ผู้นำหมู่บ้านอันนี้อาตมาในฐานะได้รับนิมนต์
ครับ ครับ
จากท่านด็อกเตอร์
ครับ
ท่านผอ.ว่านิมนต์มาเป็นกรรมการ นะเป็นตัวแทนศาสนา
ครับ
นะสองรูป
ครับ
ด้วยกันก็มีพระเดชพระคุณพระอาจารย์ไสชนวัดหนองสโหน
ครับ
นะอาตมานี่ก็อยู่คนละตำบลแต่กรรมการสถานศึกษาเนี่ยเราสามารถรับนิมนต์ได้
ครับ ครับ
ถ้าเรามีจิตอาสาที่จะไปช่วยตรงนั้นตรงนี้จริงๆอาตมาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยหลายโรงเรียน
ครับ ครับ
ทั้งประถมมัธยมเนี่ย
ครับ
นะโดยที่เขาได้ศรัทธาอยากจะให้ไปร่วม
ครับ
นะอาตมาก็พัฒนาโรงเรียนเนี่ยมาทั้งหมดก็ น่าจะ30 ปีแหละนะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มไปอยู่พิจิตรย้ายไปจากกรุงเทพมหานครนะฮะ
ครับ
แต่ก่อนนี้ก็อยู่บวชอุปสมบทนะที่วัดอินทรามวรวิหารกรุงเทพมหานคร นะ
อืมครับ
ศึกษาโรงเรียนที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ถิ่นเก่า
ครับ
นะที่บ้านเกิด
ครับ
นะก็จึงไปพัฒนาร่วมกับคณะครูอาจารย์ผู้บริหารโรงเรียน
ครับ
นะหลายโรงเรียนทั้งประถมมัธยมเนี่ย
ครับ
ก็หลายร้อยโรงเรียนด้วยกันที่พัฒนาร่วมกันมา30 ปีเนี่ย นะตอนนี้ก็
อืมครับ
บูรณาการเรื่องการพัฒนาโรงเรียนด้วย
ครับ
วัดด้วยและผู้ยากไร้
ครับ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ครับ
ร.9เนี่ย
ครับ
ถวายไปครั้งหนึ่งแล้วบ้านทุกหลังเนี่ยเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านเทิดไทย
ครับ ครับ ครับ
ก็ถวาย แล้วก็ครั้งนี้ก็อยากจะทำถวายพระองค์พระเทพของเรา
ครับ ครับ
นะโดยอาคารเนี่ยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่จะต้องอาศัย
ครับ
ประชาชนลูกศิษย์ญานุศิษย์
ครับ
นะที่จะได้ร่วมกับบริจาคเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
ครับ
ได้มาจากแรงงานของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อ
ครับ
ประชาชนผู้รักแผ่นดิน
ครับ
รักถิ่นเกิดรักในหลวงรักพ่อหลวง
ครับ
ของเราก็จึงได้ คิดกันที่จะทำเพื่อ
ครับ
พ่อหลวงของเรา
ครับ
นะอันนี้ก็จึงเป็นแรงบันดาลใจที่เป็นสาเหตุที่ต้องมาพบกันและก็ต้องมาทำงานร่วมกันนะก็ขอเจริญพร
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับจากที่ได้ฟังมานี่ก็ได้เห็นภาพของคำว่าธรรมะจัดสรรแล้วนะครับจากคนต่างถิ่นต่างที่กันแล้วก็อยู่ๆก็มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มารวมตัวกันแล้วก็มาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับ ผืนแผ่นดินนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ สามารถที่จะใช้ต่อไปได้ตลอดก็คือจะเป็นอาคารเรียนอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับเดี๋ยวตอนนี้จะย้อนกลับมาถามทางอาจารย์บ้างนะครับอาคารเฉลิมพระเกียรตินี่ชื่อเต็มๆว่าอะไรนะครับผม
ครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ64พรรษาครับ
ครับก็คือเราเริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
เราเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2561 ครับ
ครับ
ก็ใช้เวลาสร้างประมาณเกือบปีนะครับมาเสร็จเอาปี
ครับ
2562
ครับมีห้องเรียนทั้งหมดกี่ห้องครับตอนนี้
ด้านบนเป็นห้องโล่งนะครับเรา
ที่สร้างครับ ครับ
จะใช้เป็นห้องประชุม
ครับ
เพื่อในการทำกิจกรรมต่างๆส่วนด้านล่างจะเป็นทั้งหมด3ห้องเรียน
ครับ
ครับ
พอไหมครับ
ถามว่าพอไหมมันก็ช่วยในเรื่องความขาดแคลนได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ก็คือ ช่วยในระดับหนึ่ง
ช่วยในระดับหนึ่งครับ
ครับผมครับแต่ว่าตอนนี้เรามีห้องเรียนแล้ว
ห้องเปล่าๆเลยครับห้องเปล่าๆเลยครับ
ห้องเปล่าๆแล้วของต่างๆอะไรตรงนี้แหละครับทำยังไงต่อคราวนี้
ก็ ยังไม่มีครับก็จะต้องหากันต่อไปนะครับ
ครับ อันนี้ก็ต้องโยงมาทางผู้ช่วย
<laughs> ใช่ครับ
ท่านรอง
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ก็ เมื่อเราได้สร้างอาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่ท่านดร.ชุมพลท่านได้ปรารภไปว่า
ครับ
ยังไม่มี วัสดุอุปกรณ์ นะครุภัณฑ์ประกอบอาคารเลย
ครับ
ก็ ผมก็เลย ทำโครงการขอสร้าง วัตถุมงคล
ครับ
เหรียญหลวงพ่อเงินพุทธโชติ
คำว่าอุปกรณ์คุรุภัณฑ์อะไรนะคุรุภัณฑ์
ครุภัณฑ์
ครุภัณฑ์
คุรุภัณฑ์นะครับ
ครับ
หมายความว่าเป็นอุปกรณ์การเรียน
ครับ
ของเด็กนักเรียนใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ในระดับมัธยมทั้งหมด
ใช่ครับ
คือเป็นทั้งสื่อ
ใช่ไหมครับ หนังสือด้วยหนังสือเรียนโต๊ะ
ครับ
เป็นจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เป็นสื่อเป็นพวก
นั่น ครับเป็นโต๊ะเก้าอี้เป็นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เป็นอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าต้องเป็นสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆที่จำเป็นสำหรับการ
ครับ ครับ ส่วนนี้
ศึกษา
ครับส่วนนี้ทางราชการมีงบเข้ามาช่วยไหมครับ
ก็ณเวลานี้ยังไม่มีครับ
ครับมีหรือว่าน้อยหรือว่าไม่มีเลยฮะในส่วนนี้
ครับ น้อยน้อยมากนะครับเพราะว่างบประมาณเนื่องจากว่าโรงเรียนในระดับเขาเรียกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยคือตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งถึง
ไม่เพียงพอครับ ครับ ครับ
มัธยมปลายเนี่ย
ครับ
จะมีโรงเรียนเป็นจำนวนเยอะมาก
ครับ
นะครับจำนวนเยอะมากหลายหมื่นโรงเรียนเพราะฉะนั้นเวลาจัดสรรงบประมาณให้เนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันก็จะได้ไปไม่เพียงพอครับ
แทบทำอะไรไม่ได้เลย
ครับแทบทำอะไรไม่ได้เลยครับผม
โหถ้าเกิดโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์แบบขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เป็นโรงเรียนนำร่องได้เลยนะครับเนี่ย
โอ้ใช่ได้
นะฮะถือว่าแบบว่าเป็นโรงเรียนพัฒนาตัวอย่าง
ครับ
นะครับที่รูปแบบเป็นโมดูลในการที่จะแนวทางพัฒนาคราวนี้เดี๋ยวท่านรองอาจจะงานเข้าอีกหลายโรงเรียน <laughs> หลังจากเทปนี้ออกอากาศใช่ไหมครับผมคราวนี้สิ่งที่ต้องการมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ท่านรองได้พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม
คือโรงเรียนที่ท่านผอ.ดำรงตำแหน่งอยู่
ครับ ครับ
ขาดแคลนหลายอย่างโดยเฉพาะ
ครับ
วัสดุครุภัณฑ์ประกอบอาคารเรียน
ครับ
และก็ครุภัณฑ์ที่สำคัญ
ครับ ครับ
ในการ ทำกิจกรรมให้กับเด็กนักเรียนนั่นก็คือรถยนต์
ครับ
นะครับรถยนต์อย่างเช่นรถตู้อะไรนะรถตู้หรือรถหกล้อบางทีนักเรียนจะต้องไปกิจกรรมข้างนอกเนี่ยนะต้อง 30-40 คนนะครับบางทีต้องไปเช่า
ครับ อืมครับ ครับ
ต้องเช่าต้องจ้าง
รถหรือว่า ต้องจ้างรถเนี่ยถ้า
ราคาแพงมาก
ครับ
มีสิ่งเหล่านี้หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะมีรถ เหลือใช้
ครับ
จะเป็นรถกระบะหรือรถอะไรพวกนี้ก็
ครับ คือเป็นรถโดยสารเอาไว้โดยสารนักเรียน
รถโดยสาร
ครับ
ครับครับ
นะครับตรงนั้นครับ
เอาไว้รับส่งเด็กนักเรียนเวลาไปทำกิจกรรม
ครับ
บางทีไปศึกษาดูงานหรือไปเรียนในเมืองบางทีก็ต้องเอาเด็กเข้าไปเรียนในเมืองเพราะว่านักเรียนของท่านผอ.เนี่ยเป็นระบบทวิศึกษา
ครับ ครับ
เครื่องจักรบางชนิด วิทยาลัยที่เป็น คู่ขนานเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขนไปได้
ครับ ครับ
ก็ต้องเอาเด็กนักเรียนเนี่ยเข้าไปเรียน
อ๋อคือบางวิชา
ครับ
ใช่ครับ
ต้องไปเรียนกับทางอาชีวะเขาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
หรือถ้าเรามีงบประมาณ ซื้อมาทำการเรียนการสอนเองที่โรงเรียนได้ก็ดีใช่ไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็ถ้ามีได้ก็ดีครับ
ถ้าทำได้ก็ดีใช่ไหมครับแต่ก็ต้องเพิ่มบุคลากรทางครู
ครับ
ใช่ครับ
อาจารย์เข้ามาสอนอีกทีใช่ไหมครับตรงนี้
ถึงตอนนี้ก็พอเป็นเช่นนี้ก็เลยว่าอ่ะ เราอยู่ในจังหวัดพิจิตรก็มีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่เคารพของ
ครับ ครับ
ชาวจังหวัดพิจิตรและประชาชนทั่วไปทุกภูมิภาคก็คือ
ครับ ครับ
หลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ
อืมครับ
ก็เลยได้ปรารภกับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านทำอะไรสำเร็จได้ก็เพราะบารมีหลวงพ่อเงิน
ครับ
หลายหลายรายการมา
ครับ
ก็ปรารภกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ว่าก็ดี
ครับ
ก็เลย ทำหนังสือขอพระราชานุญาตจัดสร้าง
ครับ
เหรียญหลวงพ่อเงิน
ครับ
โดยอัญเชิญพระนมาภิไธยสธประดับเหรียญด้านหลังเหรียญนะครับ
ครับ อืมครับ
โดยขอความอนุเคราะห์คุณศักดาช่วยประสานงานไปยังกองงาน
ครับ
ของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ครับ
ซึ่งก็ได้มีพระมหากรุณาธิคุณมาว่าทรงอนุญาตให้อัญเชิญอักษรพระนมาภิไธยสธประดับเหรียญหลวงพ่อเงินได้
ครับ ครับ อืมครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่กำลังทำ เหรียญตอนนี้ก็ทำอยู่ประมาณ 5,000 กว่าเหรียญ
ครับ
ครับ ก็จะมีเนื้อทองแดง มีทองทิพย์มีนวะมีเนื้อเงินนะครับก็
ครับ
จะทำพิธี มหาพุทธาภิเษก
ครับ
ในวันที่ 2 เมษายน
ครับ
ที่วัดท้ายน้ำซึ่งเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงิน
อ๋อครับ
ที่อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร
ครับ
นะครับ ก็ ในวันที่ 2 เมษายนนี้ก็จะมีท่าน ที่ให้เกียรติไปร่วม ก็จะมีท่านอาจารย์คฑาชินบัญชร
ครับ
ก็จะไปร่วมด้วยแล้วก็คุณสดาสัจมิตรประธานชมรมก็จะไป ร่วมในพิธีมหาพิธาภิเษกด้วยครับ
ครับ อันนี้คือกำลังจะบอกว่า กิจกรรมนี้ที่ได้จัดขึ้นก็คือเราจะสมทบทุน
ครับ
เพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียน ใช่ไหมครับลักษณะนั้นใช่ไหมครับผม
ครับ วัสดุครุภัณฑ์นะครับ
วัสดุครุภัณฑ์นะครับ
ก็จะขึ้นอยู่กับ มติของคณะกรรมการอีกทีว่าปัจจัยที่เราได้ไปเนี่ย
ครับ
เราจะไปซื้ออะไรก็จะ
ครับ
ขอมติกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งครับ
ครับ จริงๆตรงนี้เราก็สามารถบอกได้เลยนะฮะว่าจะต้องการอะไรแบบไหนยังไงบ้าง ถูกไหมฮะเรื่องของโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนหนังสือเรียนปกติแล้ว
จะได้จากรัฐบาลอยู่แล้วครับ
อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เหลือเฉพาะอุปกรณ์ในการเรียนอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลอดไฟพัดลม
ใช่ครับ
คอมพิวเตอร์ถ้ามีได้ก็ดีใช่ไหมฮะอินเทอร์เน็ตอะไรลักษณะนั้นใช่ไหมครับ
ครับครับถูกต้องครับถูกต้องครับ ซึ่งนักเรียนจำนวนเยอะฮะก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้เยอะตามไปด้วยครับ
อืมครับแล้วในพื้นที่ด้านล่างนี่เราทำเป็น
ครับ
shop สำหรับช่างไว้ด้วยไหมฮะหรือว่ายังไงหรือว่ามีอยู่แล้ว
อ๋อช่างนี่จะใช้อาคารเรียนหลังเก่าครับเพราะว่า
อ๋อครับ
หลังใหม่เพิ่งสร้างยังสวยอยู่ก็เสียดายครับผม
<laughs>
ช่างก็เอาเรียนที่อาคารเรียนเก่าไปก่อนครับผม
อ๋อแต่ก็ยังมีบางวิชาที่เตรียมไว้มาเรียนอาคารหลังใหม่นี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับแล้วคิดว่า ตอนเนี้ยได้มีการวางแผนไว้แล้วว่าจะมีการเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ฮะตอนนี้ครับ
ครับ วันที่ 14 พฤษภาคม
ครับ
2563 ครับ
ครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าจะเสด็จไปเป็นประธานในพิธีเปิด
ครับ ครับ
ครับผม แต่กำหนดการเวลาใดนั้นทางสำนักพระราชวังยังไม่ได้กำหนดมาครับ
ครับผมครับ แล้วก็หลังจากนี้ ในถามในส่วนของทางชมรม หลังจากที่โอเคเราทางชมรมมีความภาคภูมิใจในการที่สร้างโรงเรียนเสร็จละ มี แนวทางยังไงที่จะเหมือนว่าจะไปต่อยอดหรือว่าจะอะไรกับทางโครงการนี้บ้างครับที่คิดไว้
คือผมจะขอเท้าความไปเรื่องเดิมก่อนนะครับคือตอนที่ท่านรองมาปรึกษากับผม
อ่าครับ ครับผม
ในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมก็เห็นแล้วว่าเป็นแนวทางที่เราสามารถสร้างอนาคตให้กับเด็กได้
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยที่เราสร้างเนี่ยข้างบนที่เป็นห้องโล่งและเป็นห้องประชุมเนี่ย
ครับ
เราจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์
โอ้ ครับ
อันนี้ซึ่งเราถือว่าสำคัญมากเลย
ครับ
เด็กเนี่ยถ้าไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าบรรพบุรุษได้ทำอะไรดีๆมาบ้าง
ครับ อ๋อเนี่ยครับครับ
ซึ่ง ถ้าเรียนรู้ไปแล้วก็จะได้เดินตามรอยของบรรพบุรุษของตัวเองที่ทำในสิ่งที่ดีเอาไว้
ครับ
แล้วก็
ครับ
เด็กก็จะได้เดินตามนั้นนะครับสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้น
ครับ
เราก็จะมีอนาคตที่มีเด็กที่มีความรู้มีจิตใจที่ดีงาม
ครับ ครับ
แล้วก็ ทำเพื่อบ้านเมือง
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็
ครับ
พอดีก็เกี่ยวกับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเคยเสด็จไป เหมือนกับว่าไปให้กำลังใจผู้ที่
ครับ ครับ
เผชิญวาตภัยนะครับแล้วก็ยังอยู่ในจิตใจของชาวบ้านที่โน่น มากเลยว่า ในหลวงรัชกาลที่9ได้เคยเสด็จมา ผมก็ได้ฟังแล้วผมก็ดีใจเพราะผมก็รักในหลวงรัชกาลที่9มากนะครับ ก็เลยมีความคิดที่จะทำอาคารนี้ให้สำเร็จให้ได้ แม้จะหนักใจเพราะว่าช่วงเศรษฐกิจที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าดี ซึ่งสมาชิกในชมรมก็ ร่วมกันทำซึ่งมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกหลายอย่างที่เราทำอยู่ไม่ใช่มีเพียงแค่นี้ สุดท้ายเราก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าพระองค์ท่านเนี่ยก็จะ เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องการศึกษามากมายเหลือเกิน ที่แม้โครงการพระราชดำริก็มากมาย แล้วก็ที่พระองค์ท่านสนับสนุน ด้านการศึกษาอีกเยอะมาก เป็นเจ้าฟ้าการศึกษา ที่ เราจะได้ยินอย่างนี้นะครับกิตติศัพท์ของพระองค์ท่านเนี่ยเรื่องการศึกษานี่ ต้องยอมรับเลยว่าพระองค์ท่านทำได้ดีมากๆก็เลยคิดว่าทำเพื่อถวายให้พระองค์ท่านเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ64 พรรษา ซึ่งเป็นพระเมตตาของพระองค์ท่านจริงๆในทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ท่านก็ ให้เราทำ แบบที่ เราบอกตรงๆว่าเรามีความประทับใจมากในสิ่งต่างๆที่เราขออนุญาตไปหรืออะไรพระองค์ท่านก็ อนุญาตเรามาให้เราทำ ตอนนี้ครุภัณฑ์ที่ขาดอยู่ ก็ได้ ผลิตเหรียญ นะครับหลวงพ่อเงินนะครับแล้วอีกด้านหนึ่งก็เป็น พระ ฉายา ลักษณ์นะครับ
สัญลักษณ์
ตราสัญลักษณ์ของ กรมสมเด็จพระเทพนะครับ ว่าสธ.ซึ่งได้รับอนุญาตจากพระองค์ท่าน ถูกต้องนะครับ ตอนนี้เราต้องการที่จะจำหน่าย เหรียญพวกนี้ครับเพื่อเอามาเป็นทุนในการซื้อ ครุภัณฑ์เหล่านี้ที่ขาดอยู่ครับ ตอนนี้อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ ช่วยให้คนมาอุดหนุนจอง เหรียญเหล่านี้ของเรา จำหน่ายได้ก็จะมีรายได้เข้ามาหักต้นทุนแล้วเราก็จะนำมาใช้ ซื้อครุภัณฑ์เหล่านี้ เพื่อเติมเต็มให้กับเด็กที่ ขาดอยู่ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมที่เป็นชาวจังหวัดพิจิตรหรือ มีลูกหลาน หรือว่าเกิดจากจังหวัดพิจิตรนะครับถ้าท่านได้ชมรายการนี้ในช่วงนี้ตอนนี้ท่านก็คงจะมีความภาคภูมิใจไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับ ผมอยากให้ท่านผอ.นะครับได้กล่าวในช่วงสุดท้ายนิดหนึ่งนะครับ ให้พูดถึงกับเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็ ประชาชนชาวบ้านในพื้นที่นั้นนะครับ หา ว่า อยากให้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้ยังไง แล้วในอนาคตในกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่กำลังจะทำขึ้นนะฮะอยากให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมหรือช่วยเหลือทางด้านยังไงบ้างครับผม
ก็อยากจะ ฝากทางท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโรงเรียนหนองสโหนพิทยาคมเนี่ยแม้จะเป็นโรงเรียน ประจำตำบลนะครับเล็กๆของอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร แต่ผลงานในรอบ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนักเรียนของเราเป็นนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถนะครับเราได้รับรางวัล ในระดับชาติระดับประเทศเนี่ยถึง 20 กว่ารางวัลด้วยกันนะครับอันนี้เป็นกำลังใจให้ทางคณะกรรมการทุกท่านนะครับได้มีกำลังใจว่าในเมื่อเด็กก็มีความสามารถอย่างนี้นะครับเราจะทำอะไรให้เด็กได้บ้างนะครับต้องขอขอบพระคุณ
ครับ
นะครับอย่างคุณศักดานะครับ
ครับ
ทางพระคุณเจ้าและก็ท่านรองทรงธรรมใจศิลป์นวการนะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาช่วยลูกหลานนะครับชาวหนองสโหน
ครับ ครับ ครับ
พิทยาคม ผมว่ากิจกรรมอย่างนี้นะครับมันจะเป็นกำลังใจนะครับให้กับพวกเรานะครับที่จะช่วยกันทำให้ เยาวชนของชาตินะครับ
ครับ
เป็นเยาวชนที่ดีมีคุณภาพต่อไป
ครับ
ก็อยากจะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ ท่านมีความศรัทธานะครับแล้วก็มีจิตใจที่เมตตานะครับต่อทางโรงเรียนนะครับได้เข้ามาช่วยกิจกรรมดังที่ท่าน
ครับ
ศักดากับท่านรองทรงธรรมได้เรียนแจ้งและที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่ 14 พฤษภา
ครับ
คม 2563 นะครับ
ครับ
จะขอเรียนเชิญทุกท่านได้ไปร่วมนะฮะรับเสด็จนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ครับ ครับ
กรมสมเด็จพระเทพนะครับที่จะเสด็จไปเปิดอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติ 64 พรรษาในครั้งนี้ครับ
ครับผมครับ ก็วันนี้เวลาเราจำกัดนะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับในเทปหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับในกิจกรรม ที่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ 14 พฤษภานะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาภาพข่าวมาฝากครับ วันนี้ผมและทุกๆท่านขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจริญพร
สวัสดีครับ